ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bank NeverWait นะครับผม วันนี้มาอยู่กับแบงค์อีกแล้วนะครับผม แล้วก็ มาอยู่กับ Deluxe Car คันสุดท้ายของซีรีส์ประจำเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็น Vintage Deluxe เหมือนเดิมครับผม ตัวแผงก็ไม่ต่างอะไรจาก คันอื่นๆที่ผ่านมา ก็จะบอกรายละเอียดทั่วไป ตัวเป็นเหล็ก ล้อเป็นยาง มีโช้ค เปิด part ได้ แล้วก็มี license อนุญาตใบอนุญาตนะครับผม ด้านหลังก็ไม่มีอะไร แล้วก็มีตัวกล่องเก็บมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ออกมาแล้วครับ พอเห็นตัวรถแล้วผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยในบรรดา4คันที่เป็น Deluxe Car ผมชอบสีตัวนี้ที่สุดเลย ที่สุดจริงๆ มองในกล้องนะครับผม มันจะเป็นสีม่วงเนาะ แต่พอเรามองด้วยตาเปล่าอะครับผม มันไม่ได้ม่วงนะ มันจะเป็นสีที่ผสมไปด้วย มีสีม่วงผสมอยู่ มีสีฟ้า แล้วก็เป็นสีออกชมพูชมพู เป็น glitter ที่เป็นเม็ดๆเนี่ย มันเป็นสีอย่างนั้นจริงๆ มองด้วยตาเปล่าแต่เพลินมองผ่านกล้องแล้วเป็นสีเนี้ย โหยถ้าจริงๆ ใครเจอเนี่ยสอยเลยตัวเนี้ยให้ไวสีดีจัด มาดูรายละเอียดรถกันครับผม ด้านหน้าก็เป็นโคมเนาะ โคมใสแล้วก็เป็นลายด้วย เห็นไหมเป็นลายลายเฮ้ยทำมาน่ารักดี แล้วก็ฝากระโปรงก็เป็น Volkswagen ครับผมโลโก้ แล้วก็ 64 คาดยาวถึงท้ายเลย มีกันชนมาให้ด้วย ด้านข้าง 64 แต่ล้อเนี่ยพี่จะซิ่งไปไหนล้อ ซิ่งไม่ซิ่งดู ให้ล้อมาลายเดียวกับ Ford Mustang GT โคตรซิ่งเลยอะ ล้อไซส์เดียวกันเลย มาดูกันครับผม เปิดได้ด้วยตัวนี้ เปิดได้ด้วย มาดูใต้ท้องกันครับ ตัวนี้ใต้ท้องเป็นสีเงินเนาะ ก็จะเป็น Made in Thailand นะครับ Reference ที่ 241A ผลิตปี 2020 1:64 เฮ้ยสวย แล้วเดี๋ยวเรามาเทสกันดูว่ามันเด้งได้ไหม ดึง ก็เด้งเด้งอยู่นะ มีความยุบยับยุบยับได้นิดหน่อย ถ้าเทียบกับตัวธรรมดามีอะไรต่างกันบ้าง เหมือนกันเลยครับผม โมเดล เดี๋ยวดูดิ โมเดลเดียวกันไหม 241A ไหม เนี่ย 241A เหมือนกันครับผม ต่างกันที่สีกับล้อ ลายก็ลายเดียวกันนะ เป็น 64 แต่คนละสี ลายเดียวแต่คนละสี สวยครับผม ตัวนี้ใครเจอคว้าให้ไวครับ หรือไม่ลองไปยืนส่องดูก่อนก็ได้ว่าจริงที่ผมพูดไหมว่ามันเป็นเหมือน3สีผสมกันอะ มันไม่ใช่ม่วงเพียวๆ กล่องก็จะเป็นลาย มาตรฐาน ก็จะมีมอเตอร์เลตด้านข้างแล้วก็ตัวรถเนาะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากครับผมที่ติดตามรับชม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วพบกัน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ